ทักษิณได้สัมปทานและเข้าไปสู่วงการเมืองไปได้อำนาจรัฐ ทีนี้ล่ะเงินที่เขาจะปล่อยออกมาเนี่ย เขาข้ามหัวราชการเลย และเขาก็ข้ามหัวผู้อุปถัมภ์ในพื้นที่ด้วย เพราะปกติเนี่ยชาวบ้านเนี่ย เมื่อหวังพึ่งราชการไม่ได้ก็ต้องหวังพึ่งผู้มีอิทธิพลและผู้อุปถัมภ์ในพื้นที่
ฮะ
เวลาเขาจะถูกตำรวจเล่นงานเขาก็ต้องวิ่งเต้นไปหาผู้อุปถัมภ์ในพื้นที่ทำให้หนักเป็นเบา
ฮะ ฮะ
จะเอาลูกเข้าโรงเรียนก็ต้องไปฝากกับผู้อุปถัมภ์ในพื้นที่
ฮะ
วิ่งเต้นกับผู้อำนวยการโรงเรียนเอาลูกไปเรียนหนังสือหน่อย
ฮะ
อย่างนี้เป็นต้น
จะกู้เงินกู้แบงค์ไม่ได้อย่างที่อาจารย์พูดก็ไปกู้กับผู้อุปถัมภ์ในพื้นที่
ครับ เออผู้อุปถัมภ์ในพื้นที่ก็มีมีอิทธิพล
อืม
เสร็จแล้วคุณทักษิณเนี่ยเขาฉลาด
อืม
เขาข้ามหัวราชการและข้ามหัวผู้อุปถัมภ์ในพื้นที่ เช่น กองทุนหมู่บ้านหมู่บ้านละล้าน
อืม
โครงการนั้นโครงการนี้ก็ลงข้ามหัวไปเลยไปหาชาวบ้าน
ข้ามระบบราชการ
ข้ามระบบราชการและข้ามผู้อุปถัมภ์ในพื้นที่ ตกลงชาวบ้านจะรู้สึกยังไง
โอ้รู้สึกรู้สึกดีใจสิฮะไม่เคยเจออะไรที่ได้รับผลประโยชน์โดยตรงอย่างนี้มาก่อน
ใช่แล้วชาวบ้านก็เลยมองว่านี่คือเทพพยพระเทพพยดาฟ้าดินมาใหม่เลยที่มาเกิดขึ้น
เหมือนฟ้ามาโปรดอ่ะ
มีเหมือนฟ้ามาโปรดเป็นผู้อุปถัมภ์รายใหญ่ของประเทศ
เออนี่ใช่เลย
เพราะชาวบ้านมองว่าอยู่ในระบบอุปถัมภ์อยู่แล้ว
ครับ
ชาวบ้านไทยไม่คิดว่าชีวิตตัวเองเนี่ยจะได้ดิบได้ดีเพราะตัวเองแต่ต้องหวังพึ่งผู้มีบุญญาบารมี
ฮะ
ที่สามารถจะช่วยเขาให้ ได้ดิบได้ดีได้
ฮะ
ตกลงเขาก็เลยหวังที่จะให้ทักษิณเนี่ยเป็นเหมือนฟ้ามาโปรด
คือแต่ก่อนเนี่ยเหมือนผู้ประถมเป็นนายในระดับท้องถิ่น
ถูก
แต่คนคนนี้เนี่ยเข้ามาเป็นนายใหญ่
ระดับชาติ
ใหญ่ระดับชาติเขาถึงเรียกว่าเป็นนายใหญ่ไง
ครับแล้วก็เลยมีคนเนี่ยก็ไปสร้างวาทกรรม
อืม
ค่อยๆบิดให้ชาวบ้านเนี่ยเข้าใจผิดต่อไปอีกนิดหนึ่งว่า เห็นไหมทักษิณเข้ามาบริหารประเทศ สี่ห้า ปี เราได้ประโยชน์ขนาดนี้ แต่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือในหลวงเนี่ยอยู่มาตั้งนานเรายังไม่ได้ประโยชน์เท่านี้เลย
อ่ะ
เลยมีดันในหมู่บ้านไปเปรียบเทียบว่าอ้าวในหลวงนี่สู้ทักษิณไม่ได้แล้ว
เปรียบเทียบกันได้ไง
ก็นั่นนะสิ มันเปรียบเทียบไม่ได้แต่ชาวบ้านเขาไม่เข้าใจ
ฮะ
ว่าในหลวงเนี่ยต้องทำตามกฎหมายรัฐธรรมนูญในหลวงไม่ได้เป็นผู้บริหารประเทศ
ฮะ
ในหลวงเป็นประมุขของประเทศ
ในหลวงจัดสรรงบประมาณแผ่นดินไม่ได้เนี่ย
ในหลวงไม่เกี่ยวข้องกับการบริหารราชการแผ่นดินไม่ได้ไม่สามารถจะจัดสรรงบประมาณแผ่นดิน
เออ
ไม่สามารถจะกำหนดวิธีการอะไรได้ท่านเป็นประมุข
ครับ
แต่คนเนี่ยไปพูดในทำนองอย่างนั้น
เออ
ตกลงก็กลายเป็นว่าเออถ้าแบบนี้ให้ทักษิณ เป็นใหญ่ซะดีกว่าก็เลยกลายเป็นไปเปรียบเทียบกับสถาบันที่เราเคารพสร้างวาทกรรมขึ้นมาใหม่ว่าพวกนี้คือพวกอำมาตย์ทั้งหมดไงล่ะ
เออ เนี่ย
ทั้งทั้งในหลวงก็ดีทั้งข้าราชการทั้งหลายพวกนี้คืออำมาตย์ ที่เอาเปรียบสองมาตรฐานไม่ได้รับความเป็นธรรม ก็ไปพันไปมั่วไปหมดเลยภาพตรงนี้ทั้งหมด
ความไม่เป็นธรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นเกิดจากอำมาตย์
กลายเป็นเกิดจากอำมาตย์แล้วก็มีมหาอำมาตย์และค่อยๆพูดไปจนถึงสถาบันสูงสุดที่พวกเราเคารพรัก ตกลงมันเป็นกระบวนการในการบิดประเด็นแต่จริงๆแล้วผมขอย้ำนะ
ครับ
ประเทศชาติได้ปกครองระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขพระมหากษัตริย์เป็นประมุขพระมหากษัตริย์ไม่ได้ใช้อำนาจบริหาร ไม่ได้ใช้อำนาจตุลาการและไม่ได้ใช้อำนาจนิติบัญญัติโดยตรง นะครับแต่มีผู้รับสนองและมีคนดำเนินการไปใช่ไหมครับตกลงการจัดสรรงบประมาณวิธีการจัดสรรงบประมาณไม่เกี่ยวกับพระองค์ท่าน คุณเห็นไหมครับว่าอันนี้คือความการบิดเบือนที่น่ารังเกียจที่สุดแล้วก็เลยเกิดมีปัญหาตามมา
ผมฟังอาจารย์ดูแล้วเนี่ยสังคมไทยวันนี้ ไม่มีไพร่อยู่แล้ว และสถาบันพระมหากษัตริย์ในวันนี้ ก็ไม่ได้มีอำนาจโดยตรงที่จะไปบริหารประเทศ ไม่ได้มีอำนาจโดยตรงที่จะ ลงไปแก้ปัญหาใหญ่ๆของบ้านเมือง แต่มันกลับกลายเป็นว่าในยุครัฐบาลคุณทักษิณ ไม่ได้แก้ปัญหาโครงสร้างอันอยุติธรรมที่อาจารย์ได้วิเคราะห์มาทั้งหมด แต่ใช้วิธีหยิบยื่นผลประโยชน์โดยตรงให้กับประชาชน เพื่ออาศัยความรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมของประชาชนนั้นเนี่ย ทำให้เกิดการรับรู้ สถานะของคุณทักษิณเป็นสถานะที่แตกต่างกับนายกรัฐมนตรีคนอื่น พูดชัดๆพูดตรงๆตามข้อสงสัยของผมโดยสัตย์จริงก็คือว่า เหมือนกับว่า คุณทักษิณกำลังทำให้ตัวเอง เป็นเสมือนมูลนายคนใหม่ ของไพร่ ซึ่งไม่ได้มีอยู่จริงแล้วทำให้ประชาชนกลับกลายไปเป็น เหมือนกับต้องพึ่งพาคุณทักษิณว่าเป็นมูลนายคนใหม่
ตอนหลังผู้คนก็เริ่มรู้มากขึ้นว่า เฮ้ยตกลงทักษิณหรือไอ้คนที่ผูกขาดระดับประเทศเนี่ย มันร่ำรวยขึ้นทำให้รายได้ยิ่งแตกต่างกันมากขึ้นไอ้สถิติที่ผมบอกว่ากล่องแรก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่ได้รวมทักษิณแล้วครับถ้ารวมด้วยโอ้โหมันยิ่งห่างกันมากขึ้นอย่างไรใช่ไหมครับ
จริงเขารวยเท่าไหร่ยังไม่รู้เลย
เขารวยเท่าไหร่เราเราก็ยังไม่รู้กี่แสนล้านก็ไม่รู้มันตัวเลขมันเป็นแสนล้านแน่แล้ว แล้วยิ่งเขามีอำนาจเขาไปเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทของเขาไปเอื้อประโยชน์ให้กับครอบครัวของเขากิจการของพรรคพวกเขาไอ้ความแตกต่างยิ่งห่างกันมากขึ้นอีก
ครับ
แล้วคุณถามผมว่าผมเชื่อไหมว่าคุณทักษิณจะช่วยทำให้ประเทศ มีความแตกต่างของคนรวยคนจนน้อยลง เชื่อไหมผมจะเชื่อได้ยังไง ถามว่าทักษิณจะช่วยให้สร้างความเป็นธรรมมากขึ้นผมจะเชื่อได้ยังไงถามว่าทักษิณเป็นนักประชาธิปไตยผมจะเชื่อได้ยังไงเมื่อผมรู้ทันเขาว่าเขาเข้ามา ในระบอบประชาธิปไตยเขาก็ต้องการเป็นเผด็จการรัฐสภาและครอบงำไปหมดอย่างที่ผมเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้น
พูดง่ายๆคือว่าคนอย่างทักษิณ เขาก็คือคนที่เป็นต้นเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้โครงสร้างอันอยุติธรรมดำรงอยู่ในสังคมไทยแล้วก็ซ้ำเติมให้หนักขึ้นด้วย
ผมเชื่ออย่างนั้นและก็มีข้อมูลเป็นเช่นนั้นเลย
อืม
และแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับในขณะนี้เนี่ยคุณทักษิณประสบความสำเร็จอยู่สองเรื่อง ต้องยอมรับความจริง
อะไรฮะ ฮะ
นอกจากเขาประสบความสำเร็จในการหนีคดีที่ตัวเองไปอยู่ต่างประเทศ หนีคดีแล้วนะครับก่อกวนประเทศไทยแล้วยังประสบความสำเร็จคือประการที่หนึ่ง กบเกลื่อนคดีของเขาทั้งหลายขณะนี้สื่อมวลชนประชาชนลืมไปหมดแล้วว่าคุณทักษิณ ถูกตัดสินจำคุกใช่ไหมครับกี่ปีนะ
ฮะคดีที่ดินรัชดา
กี่ปีนะ
สองปี
สองปี ถูกตัดสินศาลสูงได้ตัดสินยึดทรัพย์คุณทักษิณใช่ไม่ใช่
ครับ
โดยการเอื้อประโยชน์ให้อย่างน้อยห้ามาตรการโตๆที่เอื้อประโยชน์ให้
มีข้อเท็จจริงสำคัญถูกเปิดเผยในคำพิพากษา
และตอนนี้สมควรที่จะต้องติดตามดูว่า สิ่งที่ไม่เป็นธรรมทั้งหลายในการที่ทำสัญญาเอื้อประโยชน์ให้กับครอบครัวและบริษัทของตัวเองนี่ไงเอื้อประโยชน์มาแล้วไง มันจะต้องแก้ไขอย่างไรต้องฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายอย่างไรทุกคนลืมหมดเลย
อืม
ทุกคนไปในเรื่องเสื้อแดง
ฮะ
ทุกคนไปในเรื่องกลายเป็น
อำมาตย์
อำมาตย์เรียกร้องเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคนจนไปเรื่องไพร่
ชนชั้น เออ ฮะ
และลืมเรื่องนั้นไปเรียบร้อย
กลายเป็นว่าสังคมไทยต้องมาเถียงกันในเรื่องที่เขาอยากที่จะให้เราคุยแต่เรื่องที่เขาไม่อยากให้เราคุยเขาก็กลบเกลื่อนไปก็คือเรื่องความผิดของเขาเอง
เออ ครับตกลงตอนนี้เราก็กลายเป็นมาเรื่องเรื่องไพร่เรื่องชนชั้นเรื่องอะไรต่อมีอะไร ลืมไปเรียบร้อย
ฮะ
ประการที่สองเขาประสบความสำเร็จในการที่หลอกนักวิชาการได้ เพราะนักวิชาการเนี่ย มีปราความปรารถนาที่ดีอยากจะเห็นชนชั้นใกล้กันมากขึ้นอยากจะเห็นความแตกต่างของคนที่มีรายได้ต่างๆใกล้กันมากขึ้น
ฮะ
เมื่อเขาบอกว่าเขาเนี่ย ช่วยทำให้ประชาชนดีขึ้นแล้วต่อไปเนี่ยถ้าเขามีอำนาจเขาสามารถที่จะทำให้ประชาชนใกล้กันมากขึ้นก็ไปหลงว่าเฮ้ย เราเนี่ยจะต้องต่อสู้ และหนทางในการต่อสู้ต้องยืมมือทักษิณ มาช่วย
ฮะ
กลายเป็นทักษิณก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อคนจนสัญลักษณ์ของประชาธิปไตย แล้วคิดว่าจะยืมมือทักษิณมาชั่วคราวแต่หารู้ไหมว่าคุณทักษิณเนี่ยจะมีความสามารถและเหนือชั้นกว่าพวกบรรดานักวิชาการพวกนี้
ฮะ ฮะ
พอถึงจุดหนึ่งเขาก็จะเขี่ยนักวิชาการนี้ออก
ฮะ
โดยแยบยลที่สุด
ฮะ